สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับนะวันนี้จะพามาชมนะครับ10 อันดับ ยักษ์ท้าวเวสสุวรรณลึกลับในไทยนะครับวัตถุมงคลเกี่ยวกับยักษ์ท้าวเวสสุวรรณนะครับที่หลายท่านอาจจะไม่รู้จักนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปชมกันเลยครับ อันดับที่1ครับนี่ก็เป็นยักษ์วัดละมุดนะครับจังหวัดอยุธยานะครับจะสร้างในปีพ.ศ. 2480 ลักษณะนะครับด้านหน้าจะเป็นลักษณะพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับสร้างด้วยเนื้อตะกั่วนะครับลักษณะยักษ์นะครับมียันนะครับส่วนด้านหลังนะครับจะเป็นเหมือนลักษณะหลังตะแกรงหรือหลังลายผ้านะครับนะสมัยก่อนก็เป็นการเทนะครับนะแล้วใช้ผ้านะครับนะในการกดแล้วก็ตัดนะครับขอบจะมีความบางมากนะครับสวยๆอันหนึ่งก็ประมาณหลักหมื่นหลักหมื่นต้นๆนะครับ อันดับที่2นะครับนะอันนี้ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับพระครูสอนวัดมักกะสันนะครับจัดสร้างในปีพ.ศ. 2484 นะครับลักษณะพระจะเป็นเนื้อดินนะครับซึ่งจะเป็นลักษณะดินเผามีทั้งสีน้ำตาลสีเทานะครับนะสีดำนะครับหรือว่าเทาอ่อนบ้างนะครับซึ่งนะครับจะเป็นลักษณะทรงห้าเหลี่ยมด้านหน้านะครับจะเป็นรูปท้าวเวสสุวรรณนะครับลักษณะคล้ายกับการ์ตูนเนื่องจากเป็นการแกะแบบนะครับศิลปะแบบทั่วไปนะครับนะส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นหลังเรียบเลยนะครับแบบนี้สวยๆอันนึงหลักหมื่นนะครับนะ ต่อมาอันดับที่3ครับผมนี่ถือว่าเป็นพระหล่อยักษ์ท้าวเวสสุวรรณที่แพงที่สุดในประเทศไทยนะครับนี่คือเหรียญหล่อยักษ์ท้าวเวสสุวรรณเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์สร้างในปีพ.ศ. 2492 นะครับแบบในรูปนี้เป็นเนื้อโลหะผสมนะครับซึ่งนะครับดำริสร้างโดยท่านเจ้าคุณศรีสนนะครับและเป็นยักษ์ที่แพงที่สุดเลยนะครับจะมี2พิมพ์นะครับพิมพ์ที่นิยมสุดจะพิมพ์เป็นพิมพ์ฐานพระทิพย์แบบในรูปนี้นะครับเราสังเกตตรงใต้ฐานหรือใต้เท้าองค์ท้าวเวสนะครับจะเป็นลักษณะผ้าทิพย์ลงมาสวยๆอันหนึ่งหลายๆแสนและอันดับที่2เป็นพิมพ์ธรรมดาก็คือเป็นพิมพ์ฐานไข่ปลาเราสังเกตนะครับฐานนะครับจะเป็นลักษณะเรียงกันเป็นเม็ดไข่ปลาฐานตรงบริเวณใต้ท้าวเวสอีกทีนะครับนะจะเป็นลักษณะเม็ดไข่ปลานะครับนะสวยๆอันหนึงก็หลายๆแสนเหมือนกันนะครับราคาอาจจะแตกต่างกันแค่แสนบวกลบแต่อยู่ที่ความสวยบางองค์เปียกทองก็จะได้ราคาหรือบางองค์เนื้อแบบเหลืองออดๆสวยๆก็ได้ราคา ต่อมาครับผมอันดับที่4ครับยักษ์พระครูสุพจน์วัดสุทัศน์นะครับจะสร้างในปีพ.ศ. 2485นะลักษณะเป็นพระเนื้อผงพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับด้านหน้าก็จะเป็นพิมพ์ยักษ์ท้าวเวสสุวรรณนะครับส่วนด้านหลังจะเป็นลักษณะหลังเรียบนะครับเป็นของพระครูสุพจน์เราสังเกตครับเนื้อเขาจะมีความหนึกนุ่มเป็นเนื้อแบบแก่ปูนนิดนึงนะครับสวยๆองค์หนึ่งก็หลายๆพันเลยนะครับนะแบบในรูปนี้ อันดับที่5นะครับอันนี้ก็เป็นยักษ์วัดมิ่งเมืองนะครับจังหวัดน่านนะครับจะสร้างในปี 2514 นะครับทำจากว่านเสาหลักเมืองของจังหวัดน่านนะครับเวลาเราส่องไปเราจะเห็นนะครับเป็นลักษณะว่านนะครับต่างๆนะครับนะเป็นแก่ว่านมีทั้งสีออกสีม่วงๆสีดำสีน้ำตาลนะครับมีหลากหลายโทนนะครับสวยๆอันนึงก็หลายๆพันถึงหลักหมื่นเลยนะครับ ต่อมาครับผมอันดับที่ 6 ขยับมาเป็นประเภทเหรียญบ้างนะครับถือว่าเป็นเหรียญพระลึกลับยักษ์ท้าวเวสสุวรรณเลยนะครับนะเนื่องจากเคยมีคนเขี่ยได้หลักร้อยขายหลักหมื่นเลยนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับหลวงพ่อคงวัดวังสบรสจังหวัดจันทบุรีนะครับจัดสร้างในปี 2512 นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับแบบในรูปนี้ไม่มีชื่อบอกไม่มีตัวหนังสือฟอนต์อะไรบอกเลยนะครับมีแต่ลักษณะหลังยันอย่างเดียวถ้าคนเล่นพระก็จะรู้เลยนะครับถ้าด้านหลังเป็นยันตุ๊กตาแบบนี้เป็นหลวงพ่อคงแต่ถ้าเป็นชาวบ้านหรือคนที่ไม่รู้จักชื่อพระเลยก็ไม่รู้ว่าเป็นยักษ์ที่ไหนแบบนี้ยักษ์หลวงพ่อคงวัดวังสบรสสวยๆอันหนึ่งก็หลักหมื่นหลักหมื่นต้นๆเลยนะครับ ต่อมาอันดับที่ 7 ครับผมอีกหนึ่งเหรียญยักษ์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของภาคเหนือเลยนะครับนี่คือเหรียญยักษ์ท้าวเวสสุวรรณวัดเจดีย์สถานจัดสร้างในปีพ.ศ. 2519 นะครับเอกลักษณ์ของพระรุ่นนี้นะครับเวลาเราพลิกด้านหลังมานะครับเราจะเห็นด้านหลังเป็นลักษณะโค้ดดอกจันหรือโค้ดสี่เหลี่ยมนะครับเขาเรียกว่าเป็นโค้ดตะปูนะครับตอกในแนวขวางเป็นเหมือนลักษณะเลขบวกนี่คือเอกลักษณ์นะครับบางองค์มีรอยจานนะครับหรือตอกโค้ดพิเศษนะครับเรียกว่าตอกโค้ดด้านล่างมีรอยจานอันหนึ่งหลายหมื่นนะครับแบบในรูปนี้ถ้าเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับสวยๆอันหนึ่งก็หลักหมื่นหลักหมื่นต้นๆได้เลยนะครับ อันดับที่8นะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับนะหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับออกวัดบุญยืนจัดสร้างในปี 2516 พระรุ่นนี้นะครับจะมีทั้งเนื้อทองแดงผิวไฟทองแดงชุบนิกเกิลแล้วก็เป็นทองแดงบล็อกกลากนะครับมีหลากหลายราคาตั้งแต่หลักหลายๆพันถึงหลักหมื่นเลยนะครับนะถ้าเป็นได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟไม่กลากนะครับจะเป็นบล็อกที่ปั๊มแรกๆนะครับพอปั๊มได้สักช่วงหนึ่งนะครับได้ทิ้งบล็อกไว้แล้วมาปั๊มอีกทีนะครับในยุคหลังก็จะเป็นมีกากขึ้นหน่อยองค์หนึ่งก็หลายๆพันนะครับเหรียญยักษ์เหรียญแรกนะครับรุ่นเดียวที่หลวงพ่อเกษมปลุกเสกนะครับนะ ต่อมาอันดับที่ 9 ครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่ที่แพงที่สุดในประเทศไทยเหมือนกันและเป็นที่รู้จักในประเทศไทยเลยนะครับนี่คือยักษ์ท้าวเวสสุวรรณนะครับหรือเรียกว่าเหรียญจำปีนะครับหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับจะสร้างในปี 2545 นะครับเป็นอีกหนึ่งช่วงนะครับนะที่กระแสมาแรงมากนะครับเนื่องจากคนไปกราบไหว้นะครับนะไปขอพรนะครับนะและได้นะครับในตามสิ่งที่ขอหรือคนนำไป ห้อยคล้องคอนะครับนะแล้วเกิดอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะครับนะทำให้ผู้คนไปกราบไหว้ทำให้ช่วงหนึ่งนะครับยักษ์หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับนะเป็นที่ต้องการของตลาดมากสร้างด้วยทั้งหมดนะครับมีเนื้อทองคำเงินทองแดงตะกั่วนะครับทองคำสวยๆช่วงแรงๆนะครับองค์หนึ่งหลักล้านเลยนะส่วนเนื้อเงินองค์หนึ่งหลักแสนทองแดงเมื่อก่อนองค์หนึ่งหลักหมื่นปัจจุบันก็หลักหลายๆพันนะครับส่วนตะกั่วเมื่อก่อนหลักหมื่นปัจจุบันก็หลายๆพันนะครับ ต่อมาอันดับสุดท้ายครับอันดับที่10ครับยักษ์ท้าวเวสสุวรรณนะครับนะหลวงพ่อเลี่ยมวัดศรีบุญเรืองนะครับจะเป็นลักษณะเนื้อผงนะครับนะทรงสี่เหลี่ยมนะครับสร้างประมาณปี 2500 นะครับอันนี้ก็สวยๆองค์หนึ่งก็หลายๆพันนะครับเป็นพระของประจำจังหวัดนนทบุรีนะครับถ้าพูดถึงความหมายของยักษ์ท้าวเวสสุวรรณนะครับนะในคนสมัยก่อนโบราณนะครับนะเอาไว้คุ้มครองนะครับนะจากพูดผีปีศาจนะครับนะสิ่งชั่วร้ายต่างๆหรือใครจะทำคุณไสยทำไม่ดีกับเรานะครับเราห้อยมียักษ์ติดตัวคนไทยตั้งแต่สมัยอดีตปัจจุบันนะครับห้อยยักษ์เพื่อป้องกันนะครับนะทางด้านคุณไสยสิ่งไม่ดีนะครับเอามาห้อยไว้ใช้ได้นะครับส่วนใครที่มีท้าวเวสสุวรรณตามในคลิปนี้เดี๋ยวมีพระเครื่องทั่วไปนะครับต้องการจะปล่อยก็ส่งมาขายได้เลยนะครับนะผมยินดีรับเช่าครับสำหรับวันนี้นะครับผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับอยากรับชมเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับหรือจะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่มีพระเครื่องนะครับต้องการอยากจะปล่อยสามารถส่งมาตาม ID Line ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับทางร้านเรายินดีรับเช่าพระเครื่องรับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย 21 ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ ๆ เลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ